อ่ะไปดูในเรื่องของการพนันออนไลน์กันบ้างโอ้โหตอนนี้คือถ้าท่านเปิดในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย
ครับ
จะมีโฆษณาแทรก
โอ้โห
เกี่ยวกับ ชักชวนไปเล่นการพนัน
ครับ ครับ
นะบางทีก็มีสาวๆสวยๆ
เหรอ
มาเชิญชวน ให้ไปเข้าเว็บนู้นเว็บนี้
อ๋อ อืม
คือบางทีเขาไม่ได้บอกตรงๆหรอกเขาก็บอกว่าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อ๋อ อืม
พอหลงกดเข้าไปเนี่ยนะ
แสดงว่าคุณหลงไปหลายรอบแล้วสิ
ผมเกือบหลงผมเกือบหลงนะแต่พอรู้โอ๊ยอันตราย
<laughs> อันตราย
นะครับแล้วส่วนใหญ่บางทีเขาทำมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
บางทีก็เห็นใจตำรวจนะ
ครับ
บางทีจะไปจับต้นตอมันยากไงเพราะกฎหมายระหว่างประเทศอ่ะมันก็ต้องมีขั้นตอนเยอะ
ใช่ อืม
ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการอย่างเด็ดขาด
ครับ
นะครับบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องปราบการพนันออนไลน์อย่างเรียกว่าเอาจริงเอาจัง
เสียที
เสียที เนื่องจากมีประชาชนนะฮะก็ติดหนี้ติดสิน
<chuckles> โอ้โห
บางคนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัว
ก็บางคนเป็นหนี้พนันออนไลน์แล้วไปปล้นทองร้านทองเวลาจับมันก็บอกเป็นหนี้ออนไลน์ทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ เพราะว่ามันเข้าถึงคนได้ง่ายคืออยู่บ้านก็สามารถเล่นได้
นะฮะ ครับ อืม
และส่วนใหญ่ก็จะโดนหลอก
ครับ
นะครับรวมถึงก็ฝากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสว่าพบเห็นการพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ยท่านก็แจ้งได้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
ครับ จริงๆเจ้าที่ตำรวจก็ไปเปิดเว็บที่ดูบอลดูหนังก็เจออยู่แล้วใช่ไหมล่ะในความเป็นจริงนะ
เยอะ ครับ
ผมย้ำนิดนึงพอมีข่าวนี้แล้วอยากจะย้ำว่าวันก่อนผมไปเห็นคลิปแล้วนะครับ
อืม
หลายคนเวลาเล่นพนันออนไลน์จะรู้ว่าเขาเหมือนจะตั้งกล้องวงจรปิด
ครับ
จะมีบาคาร่ากับป๊อกเด้งเอ้ยบาคาร่ากับกับไฮโล
อืม ครับ
บาคาร่าคือป๊อกเด้งแล้วเขาถ่ายเหมือนกับจะถ่ายแบบ
อ่า
real time เป็นกล้องวงจรปิดถ่ายทอดสด
ครับ
จริงๆแล้วเขาบันทึกเทปไว้ก่อน
แล้วมาหลอก
เหมือนมาหลอกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่นพนันออนไลน์ไม่มีรวยหมดตัวแน่นอนเขาบันทึกไว้เขามีวิธีการเขามีโปรแกรมของเขา
ครับ อืม
คือเขาเนี่ยมีเงินทุนเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยเขาทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปเป็นเหยื่อนะอย่าไปเล่นเถอะนะฮะเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ย
ครับ คือ อันตรายที่สุดนะ
ที่สุด
คือหมดเลยนะ
อืม
ทีเดียวหมดเลยนะ
ครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีมีพวกหลายคนหมดตัวแล้วพอเห็นคลิปนี้เลยรู้ว่าอ๋อเขาบันทึกเทปไปแล้วย้ำนะฮะอย่าไปเล่นเลยนะครับ
อืม ครับก็ฝากช่วยกันดูคนใกล้ชิด
ใช่
แล้วก็ลูกหลานท่านด้วยนะเพราะบางทีอย่างที่บอกบางทีเขาแอบเล่นเราไม่รู้ไง
ครับ อ่านะครับ
ถ้าอย่างสมัยก่อนเนี่ยมันต้องเข้าไปบ่อนอ่าบางทีมันก็จะพอจะรู้พฤติกรรมแต่สมัยเนี้ยบางทีอยู่บ้านมาเล่นได้ไง
ใช่ ใช่ เล่นกับมือถือไงมันสะดวกอ่ะนะฮะ
อันตราย ครับ